พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวใจความสำคัญว่าได้ติดตามวิกฤตน้ำท่วมอย่างใกล้ชิดพร้อมสั่งการให้รายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะได้สั่งการผ่านกลไกในระดับรัฐบาลลงไปยังระดับท้องถิ่นสนับสนุนการแก้ปัญหาของแต่ละพื้นที่ให้ดูแลพี่น้องผู้ประสบภัยอย่างทั่วถึงจนกว่าน้ำจะลดและเข้าสู่การเยียวยาและฟื้นฟูต่อไปซึ่งหลังจากลงไปติดตามสถานการณ์ในหลายๆพื้นที่พบว่าภาพรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถรับมือได้ปัจจัยหนึ่งเป็นเพราะแต่ละจังหวัดได้มีการดำเนินการตามแผนรับมืออุทกภัยระดับประเทศสิบมาตรการที่คณะรัฐมนตรีกำหนดไว้เมื่อเดือนมิถุนายนสำหรับฤดูฝนปีนี้นายกรัฐมนตรียังระบุว่าจากการประเมินสถานการณ์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหากไม่มีพายุเข้ามาอีกน้ำท่วมขังจะค่อยๆลดลงจนหมดภายใน สิบถึงสิบห้า วันจึงได้สั่งการย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดที่ประสบเหตุได้เร่งระบายน้ำอย่างเต็มที่รวมทั้งดูแลประชาชนที่ประสบภัยให้ได้มากที่สุดนอกจากนี้ยังได้ประเมินความเสี่ยงเพื่อวางแผนรับมือสำหรับจังหวัดในเขตพื้นที่ตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไว้ด้วยซึ่งจากแผนเผชิญเหตุและการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าในปีนี้จึงเชื่อว่าสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้จะไม่เหมือนกับวิกฤตในอดีตที่ผ่านมาพร้อมขอแนะนำสี่แอปพลิเคชันที่รัฐบาลได้จัดทำขึ้นสำหรับแจ้งเตือนให้คำแนะนำและรับแจ้งเหตุจาก เฟซบุ๊ก ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีเพื่อติดตามสถานการณ์ด้วยตนเองอีกทางหนึ่งผมธีราทิพยานนท์รายงานค่ะ